มื้อนี้เรามากินแซลมอนจุครับพ่อแม่พี่น้อง โอ้ แซลมอนใส่กับสาหร่ายครับ โอ้ ใหญ่เกิน เอาตอนนี้ครับ สาหร่ายครับผม วากาเบะครับผม โอ้ โอ้ อันนี้ไข่ปลาทะเลครับ น้ำจิ้มซีฟู้ด น้ำจิ้มซีฟู้ด มาครับ มีข้าวสวยครับผม ข้าวสวย นี่ห่อเลยครับ ปลาแซลมอนดองน้ำหวานๆ ครับ นี่ครับผม ไม่ได้ทำคลิปกินนานแล้วครับ ถ้ากินไม่สุภาพก็ขอโทษขออภัยนะครับ